อ่ะมาดูกันต่อนะ Dr.Wut ปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนมาอีกแล้วนะวันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบเข้าเตรียมอุดมปีสองห้าสองสี่นะเอ้ยปีสองห้าหกสี่ไม่ใช่สองห้าสองสี่โทษทีนะข้อนี้เป็นเรื่องอะไรเรามาดูโจทย์กันดีกว่านี่นะเป็นเรื่องของอะไรนี่นะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นข้อนี้ยากหรือง่ายอย่างไรเรามาดูกันนะเขาบอกว่ากล่องใบแรกมีลูกบอลสีขาวสองลูกสีดำหนึ่งลูกรวมเป็นสามลูกนะกล่องใบที่สองมีลูกบอลสีขาวหนึ่งลูกนะสีดำสองลูกก็คือสามลูกเหมือนกันเลยนะแต่คนสีไม่เท่ากันนะเงื่อนไขเขาคืออะไรเขาบอกว่าถ้าหยิบลูกบอลจากกล่องใบที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองนะหยิบจากกล่องใบที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองแล้วนำลูกบอลในกล่องใบที่สองนะกลับมาใส่ในกล่องใบที่หนึ่ง นะ งงไหมแต่เวลาหยิบหยิบลูกเดียวนะหยิบลูกบอลจากกล่องใบที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองแล้วนำลูกบอลจากกล่องใบที่สองไปใส่กล่องใบที่หนึ่งให้หาความน่าจะเป็นนะสิ่งที่โจทย์ให้หาคือความน่าจะเป็นที่นะแต่ละกล่องจะมีลูกบอลสีเหมือนเดิมสีเหมือนเดิมนะเข้าใจปะนะแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรสีเหมือนเดิมเนี่ย นะแปลว่าถ้าตอนแรกเราหยิบลูกบอลสีขาวจากกล่องใบที่หนึ่งนะไปใส่กล่องใบที่สอง แล้วเราหยิบสีเอ่อหยิบลูกบอลจากกล่องใบที่สองเนี่ยก็ต้องเป็นสีขาวย้อนกลับไปใส่กล่องใบที่หนึ่งอย่างนั้นน่ะนะหรืออีกกรณีหนึ่งคือถ้าตอนแรกเราหยิบสีดำจากกล่องใบที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองเพราะฉะนั้นเวลาหยิบกลับเราก็ต้องหยิบสีดำจากกล่องใบที่สองไปใส่กล่องใบที่หนึ่ง เข้าใจไหมเด็กๆนะเพราะฉะนั้นนะมันเกิดขึ้นได้สองกรณีนะเกิดได้สองกรณีเกิดได้สองกรณีอ่าเรามาดูทีละกรณีนะเรามาดูกันทีละกรณีคือกรณีที่หนึ่งนะคือกรณีที่หนึ่งอ่าดันขึ้นไปแล้วครับนะดันขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวดูก่อนปุ๊บอ่าโอเคนะกรณีที่หนึ่งคือหยิบ นะหยิบ สี ขาวจากกล่องใบที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองเสร็จปุ๊บนะแล้ว หยิบ สีขาวนะนะแล้วหยิบลูกบอลสีขาวจากกล่องใบที่สองใส่กล่องใบที่หนึ่งนี่คือกรณีที่หนึ่งขยับนิดนึงนะจะได้ดูเต็มๆนะนี่คือกรณีที่หนึ่งอีกกรณีหนึ่งเดี๋ยวครูเขียนสองกรณีไปก่อนเนาะนะอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่สองนะกรณีที่สองก็คือเดี๋ยวครูดันขึ้นไปนิดนึงนะกรณีที่สองคือหยิบ นะหยิบลูกบอลสีดำจากกล่องใบที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองแล้วก็ต้องหยิบอะไรแล้วก็หยิบลูกบอลสี ดำจากกล่องใบสองไปใส่กล่องใบที่หนึ่งแน่อย่างนี้นะแล้วเมื่อเราได้ความน่าจะเป็นทั้งสองปุ๊บเราจะต้องเอาความน่าจะเป็นทั้งสองอันนี้มาบวกกันเป็นคำตอบโอเคไหมมันเกิดได้หลายหลายกรณีเนี่ยเราเด็กๆจำไว้เลยถ้ามีเกิดได้หลายหลายกรณีเราจะเอาคำตอบของแต่ละกรณีนี้มา บวกกันนะแต่การที่เราจะได้นะการที่เราจะได้กรณีที่หนึ่งเนี่ยนะความน่าจะเป็นเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะนะก่อนอื่นเราจะต้องรู้สูตรเบสิกนะสูตรเบสิกของความน่าจะเป็นคืออะไรนะเดี๋ยวครูเขียนให้ตรงนี้แล้วกันนะสูตรก็คือ พี อี นะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นี่คืออะไรเด็กๆ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส พี อี คือความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจเท่ากับอะไรเท่ากับ เอ็น อี เอ็น อี คืออะไร เอ็น อี คือจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วย เอ็น เอส คืออะไร เอ็น เอส คือจำนวนเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ เด็กๆฟังแล้วงงไหมถ้าเด็กๆเคยเรียนมาแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยงงมากนะงั้นเดี๋ยวครูจะทำให้เด็กๆดูทีละขั้นตอนเลยนะทีละตัวเลยนะ เรามาดูกรณีที่หนึ่งนะกรณีที่หนึ่งตอนนี้เด็กๆต้องต้องต้องจำไว้นิดนึงนะตอนนี้เรามีลูกบอลสีอะไรเรามีลูกบอลในกล่องแรกเนี่ยนะดูโจทย์นิดนึงนะลูกบอลในกล่องแรกมีลูกบอลสีขาวสองลูกสีดำหนึ่งลูก ใบที่สองมีลูกบอลสี ขาวหนึ่งลูกสีดำสองลูกโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเรามาดูทีละกรณีกันนะครูจะจัดการให้ดูทีละกรณีอ่าดูชัดไหมชัดไหมอ่าโอเคได้อย่างนี้ละนะกรณีที่หนึ่งหยิบลูกบอลสีขาวจากกล่องใบที่หนึ่งนะไปใส่กล่องใบที่สองเรามาดูกล่องใบที่หนึ่งมีลูกบอลทั้งหมดสามลูกเราหยิบหนึ่งลูกเพราะฉะนั้น เอ็น เอส ของเรานะความน่าจะเป็นนะมี sample space ให้เราหยิบได้สามวิธี เอ็น เอส คือสามใส่ไปเลยครับส่วนข้างบนคือ เอ็น อี เอ็น อี คือสิ่งที่เราอยากได้หรือสิ่งที่เราสนใจเราบอกว่าในสามลูกนี้เราอยากให้เป็นสีอะไรสีขาวเราดูซิว่าสีขาวมีกี่ลูกมีสองลูกให้หยิบเพราะฉะนั้นนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะหยิบได้ลูกบอลสีขาวลูกที่หนึ่งหรือลูกบอลสีขาวลูกที่สองก็ได้เพราะฉะนั้นกรณีนี้เกิดได้สองเหตุการณ์นะเพราะฉะนั้นกรณีที่การที่เราหยิบลูกบอลจากกล่องใบที่หนึ่งนี้อยากให้ได้สีขาวหยิบความน่าจะเป็นเป็นเศษสองส่วนสาม โอเคไหมนะอันนี้คืออันนี้ปึ๊บใส่ไปต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะปึ๊บ อ่าอันนี้คือตอนนี้นะเราหยิบลูกบอลสีขาวใส่จากกล่องที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองแปลว่าอะไรเด็กๆแปลว่าในกล่องใบที่สองเนี่ยแต่เดิมมีสีขาวอยู่หนึ่งลูกสีดำอยู่สองลูกใช่ปะเมื่อเราเอาสีขาวจากกล่องใบที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองดังนั้นลูกบอลในกล่องใบที่สองเนี่ยจะมีสีขาวอยู่กี่ลูกสีขาวสองสีดำอะไรขาวสองลูกสีดำก็อีกสองลูกโอเคไหมนะมันจะมีสีขาวสองลูกสีดำสองลูกเพราะฉะนั้นการที่เราจะหยิบนะ sample space เป็นเท่าไหร่เด็กๆ sample space มันคือสี่ sample space คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่สามารถเกิดขึ้นได้เราหยิบลูกบอลหนึ่งลูกจากลูกบอลทั้งหมดกี่ลูกลูกบอลทั้งหมดสี่ลูก sample space คือสี่เราอยากให้ได้สีอะไรล่ะเราอยากให้ได้สีขาวสีขาวมีกี่ลูกให้หยิบมีสองลูกให้หยิบดังนั้นเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือสองเหตุการณ์นะคือสองเหตุการณ์เนี่ยจะสังเกตว่าตอนนี้เรามีค่าของความน่าจะเป็นสองเหตุการณ์คือหยิบจากกล่องใบที่หนึ่งไปใส่กล่องใบที่สองแล้วหยิบจากกล่องใบที่สองไปใส่กล่องใบที่หนึ่งตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเอ๊ะแล้วสองค่านี้จะทำอะไรกันเด็กๆนะสองค่านี้จะทำอะไรกันเด็กๆนะ สองค่านี้จะนำมาคูณกันจำไว้เลยนะถ้าเป็นลักษณะของการกระทำที่เกิดเอ่อเกิดเหตุการณ์ที่หนึ่งปุ๊บแล้วต้องทำเหตุการณ์ที่สองตามมาเนี่ยนะต้องทำตามมาอย่างเงี้ยเราเรียกมันว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันนะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันเนี่ยเราจะเอาค่าความน่าจะเป็นของแต่ละอันมาอะไรกันมาคูณกันเนี่ยเด็กๆต้องจำเลยนะครับนะเด็กๆต้องจำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นของส่วนนี้เด็กๆได้เท่าไหร่เอ่ยนะเราก็จะตัดละคราวนี้ใช่ไหมสอง หนึ่ง สอง สอง สองเป็นสี่ สอง หนึ่ง สอง สอง สองเป็นสี่เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ขยับนิดนึงแล้วนะขยับนิดนึงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะความน่าจะเป็นของกรณีที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่เป็นเศษหนึ่งส่วนอุ้ยอันนี้เหลือหนึ่งโทษทีอันนี้เหลือหนึ่งจ้านะเป็นเท่าไหร่เป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะอันนี้คือความน่าจะเป็นของกรณีที่หนึ่งโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเข้าใจความน่าจะเป็นของกรณีที่หนึ่งแล้วกรณีที่สองเนี่ยไม่ยากแล้วเด็กๆนะไม่ยากแล้วไม่ยากยังไงเราไปดูกันซินะอ้าวกรณีที่สองเนี่ยอยากหยิบให้ได้ลูกบอลสีดำจากกล่องใบที่หนึ่งถามว่าลูกบอลสีดำจากกล่องใบที่หนึ่งมีกี่ลูกมีหนึ่งลูกจากลูกบอลทั้งหมดกี่ลูกจากลูกบอลทั้งหมดสามลูกเพราะฉะนั้นกรณีตรงนี้นี้จะเกิดเหตุการณ์ได้หนึ่งเหตุการณ์เฮ้ยกี่เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์จาก sample space สามเหตุการณ์ ต่อไปเมื่อหยิบใส่สีดำใส่กล่องใบที่สองเรียบร้อยแล้วปุ๊บกล่องใบที่สองจะมีสีดำกี่ลูกสีดำก็จะมีสามลูกแต่สีขาวก็จะมีเหลือแค่หนึ่งลูกเหมือนเดิมเลยนะหนึ่งลูกเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะหยิบให้ได้สีอะไรนะตอนนี้เราหยิบสีดำใช่ไหมเพราะฉะนั้นหยิบตอนนี้ก็ต้องหยิบได้สีดำด้วยใช่ไหมเวลาย้อนกลับไปมันจะได้สีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้เหตุการณ์ sample space คือ สี่ใช่ป่ะมีทั้งหมดสี่ลูกหยิบต้องการให้ได้สีอะไรต้องการให้ได้สีดำต้องการให้ได้สีดำสีดำกี่ลูกมีสามลูกเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้อีกสามวิธีนะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้สองเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องกันดังนั้นจะเอาความน่าจะเป็นของสองเหตุการณ์นี้มาคูณกันนะตัดตัดก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ทันไหมตอนนี้เหตุการณ์เกิดได้สองกรณีนะ สองกรณีนี้เป็นไปตามสิ่งที่โจทย์ต้องการดังนั้นเวลาเราได้ความน่าจะเป็นของสองกรณีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือความน่าจะเป็นรวมนะความน่าจะเป็นที่เราต้องการสำหรับข้อนี้คืออะไรนะความน่าจะเป็นที่เราต้องการสำหรับข้อนี้ก็คือความน่าจะเป็นรวมเนี่ย เราจะเอาความน่าจะเป็นของกรณีที่หนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนสามกับกรณีที่สองคือเศษหนึ่งส่วนสี่เอามาบวกกันนะบวกกันได้เท่าไหร่เด็กๆนะคอรนอคือสิบสองตรงนี้ก็ได้สี่บวกด้วยสาม สี่บวกสามก็เป็นเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะจบแล้วข้อนี้นะจบแล้วข้อนี้คำตอบของข้อนี้คือเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะ ข้อนี้ถือว่ายากนะถือว่ายากสำหรับอะไรสำหรับน้องๆมสามนะสำหรับน้องๆมสามข้อนี้ถือว่ายากแต่ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วครูว่าเฮ้ยไม่ยากแล้วล่ะเราเข้าใจแล้วนี่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหาโจทย์ทำเยอะๆเนี่ยนะอะไรที่มันเคยยากเนี่ยมันก็จะไม่ยากเพราะฉะนั้นหน้าที่เด็กเลยครับฝึกทำเยอะๆหาโจทย์มาทำเยอะๆเนี่ยนะอย่างลงคอร์สกับครูอย่างเงี้ยครูก็จะมีโจทย์ให้เด็กๆดูเยอะนะเยอะทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆนะโอเคนะครับสำหรับข้อนี้ก็ผ่านไปนะผ่านไปอย่าลืมติดตามเพจของครูนะเพจ Facebook Doctor Wut ปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนแล้วก็จะมีช่อง YouTube เหมือนกันชื่อเดียวกันเลย Doctor Wut ปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนนะครูก็จะมีทั้งสอนฟรีนะสอนฟรีทุกวันเลยนะมันจะมีคลิปให้เด็กๆได้ดูทุกวันเลยอย่างฟรีๆแล้วก็จะมีสำหรับเด็กๆที่แบบอยากรวบรวมหลายๆอันนะไม่เอาวันละคลิปหรอกขอเยอะๆเลยนะก็ไปลงคอร์สกับครูได้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป